ก็ <coughs> มีน้องขอวิธีการ ตั้งเข็มตั้งเวลาเครื่อง เอช สี่หนึ่งห้า ตัวนี้นะ หรือว่าตระกูลไซเอ่อ Citizen ที่เป็น เอช สี่หนึ่งศูนย์ เอช สี่หนึ่งห้า Leguno คิว คิว ทุกตัวที่ว่าเป็นระบบ Radio Solar ตัวนี้นะครับ ก็จะตั้งเหมือนกัน มันจะมีเม็ดมะยม หนึ่งเม็ด นะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเม็ดมะยมแบบระบบที่ว่าขันแกนและเข็มจะเดินเลย เพราะว่านี่มันเป็นระบบอ่า เรดิโอเนาะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีปุ่มล่าง ที่สำหรับเช็คสถานะ การ รับสัญญาณ ปรับตั้งค่าเวลา แล้วก็เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับกด เพื่อ อเป็น manual receive ของสัญญาณวิทยุนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถ ใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์ที่ว่าเป็น ชื่อว่า เจ เจ วาย Emulator นะครับ เราก็สามารถโหลดได้ แล้วก็เปิดเร่งลำโพงเสียงให้ดัง แล้วก็เอาลำโพงโทรศัพท์ มาจ่อไว้ นะครับ กดตัวนี้ค้างไว้ ค้างไว้ปุ๊บมันจะดีดมาตรงนี้ นี่คือ อาร์ เอ็กซ์ นี่คือพร้อมรับสัญญาณนะ ถ้าว่ามันรับสัญญาณได้ ก็ เข็มมันก็จะวิ่งมาที่ indicator ตัวนี้ว่าเป็นรับสัญญาณได้ระดับสูงกลางต่ำ หรือถ้ารับไม่ได้เลยมันก็จะค้างอย่างนี้นะฮะ พอเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการมันก็จะทำงานของมันเองเลย หรือ ถ้ารับสัญญาณไม่ได้มันก็จะชี้มาที่ no นะ no คือรับสัญญาณไม่ได้ อันนี้กรณีใช้ปุ่มนี้รับสัญญาณนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คนะฮะ ก็ โอเค ไม่มีอะไร อันนี้มันรับไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร กดทางไว้ กลับมาทำงานปกติเหมือนเดิม แล้วก็จะมี ปุ่มเล็กๆบนนี้จมๆนี้ อันนี้ใช้สำหรับ เซตเข็มนะ เซตเข็มหมายความว่ากรณีที่เข็มคาดเคลื่อนไปทั้งเข็ม วินาที เข็มนาที อะไรพวกนี้นะฮะ เราก็จะใช้ปุ่มนี้ในการเซตเข็ม ผมก็ไม่ทราบว่านาฬิกาของคุณนะ เข็มมันคาดเคลื่อนไปยังไง แต่เอาเป็นว่าเวลา บอกเวลาเซต เวลาแบบปกติ manual เลยใช้มือนะ แต่ตัวนี้ ไม่แนะนำเพราะว่าบางทีบางคนเนี่ย ถ้า มันมีสองคลิกนะ คลิกแรกอะใช้ตั้ง เข็มวินาที แล้วก็หมุนปรับ มันจะหมุนปรับไปทีละหนึ่งนาทีตามที่เราหมุนเลย แล้วก็คลิกที่สองคือมันจะตวัดเองครั้งละหนึ่งนาที แต่ <coughs> นั่นแหละ ปฏิทินร้อยปีในเครื่องมันจะอาจจะเคลื่อนไปวันเดือนไหนที่มีสามสิบวันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ นะครับ วิธีนี้ก็ ยุ่งยาก แต่ก็จะทำให้ดูเนี่ย ดึงมาเบาๆหนึ่งคลิก ครับ เข็มมันจะตวัดมาอยู่ตำแหน่ง <coughs> เข็มวินี้ เราก็ หมุน พอหมุนเนี่ยปุ๊บ เข็มวิมันจะไป อย่างเงี้ย ถ้าหมุนเร็วๆเลยนะ มันก็จะไป ทีละ เนี่ย จะไปทีละวิทีละวิทีละวิ แล้วเราก็หมุนจนกว่าเวลาจะตรงตามที่ต้องการ นี่คือการแก้ไขเวลาแบบละเอียดของเขาเลย หรือ step ที่สอง เข็ม ครับ มันจะกลับมาตรงตำแหน่งนี้ ที่เราเคยเซตเวลาไว้ เสร็จแล้วเมื่อเราหมุนหนึ่งครั้ง มันจะไปทีละหนึ่งนาทีเลย นะครับ ซึ่ง อ่าเนี่ยเป็นการปรับแบบเร็ว อ่าข้อ เสียของระบบนี้เหรอ ก็คือ มอเตอร์มันมีแค่ สองตัวเนาะ มันก็เลยต้องหมุน เนี่ยหมุนเข็มนาที อ๋อมีสามตัวมั้งอ๋อสองตัวนั่นแหละ เพราะว่ามีเข็มนาทีกับเข็มวินะฮะทำงานร่วมกัน แล้วก็ เข็มชั่วโมงกับจานวันที่จะทำงานร่วมกัน มันก็เลยเป็นข้อเสียตรงที่ว่าถ้าคุณจะเลื่อนเนี่ยมันแบบให้วันที่มันเลื่อนไปด้วยเนี่ย คุณต้องหมุนให้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ซึ่งมันนาน ส่วนการจะปรับเวลาอะไรเงี้ยนี่คือแบบเมนวลก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ มันเนี่ยต้องมานั่งปั่นอยู่ ต่อไปเป็นการเซตเข็ม กรณีเข็มนั่นคลาดเคลื่อนฮะ ถ้าเกิดคุณกดเช็คเนี้ย สมมติเข็มวิมันไปไม่ไม่ไม่ตรงเนี่ยเห็นไหมอ่าตอนเข็มวิมันไปไม่ตรง ตอนนี้มันมาชี้ที่ตำแหน่ง no แล้วนะ เพราะว่ามันรับสัญญาณไม่ได้ กด ถ้าเรากดค้างเออ อ่า นี่คือรับสัญญาณ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ตั้งเข็ม ใช้นี้กดค้างไว้นะฮะ จิ้มเบาๆ กดค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า แบบเนี้ย นี่คือมันกำลังเซตตำแหน่งเข็มอยู่นะ โอเค ตัวนี้คือของผมมันตรงนะ ของผมคือมันตรงอยู่ เข็มวินาที เข็มนาทีตรงอยู่ เนี่ยคุณเห็นไหมข้อเสียของระบบนี้คือ ถ้ามันจะกวาดจานวันที่ให้กลับมาวันที่หนึ่งอ่ะ เข็มชั่วโมงอ่ะมันจะต้องหมุนครบรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อที่จานวันที่จะได้หมุนไปหนึ่งวัน จากนั้นนี่ผมก็ต้องนั่งรอก่อน นี่ วันนี้เจ็ด กว่าจะไปถึงวันที่หนึ่งก็ รอไปเลยครับประมาณครึ่งวัน <laughs> คลิปยาวหน่อยนะ ดูแล้วกัน ไม่ตัดต่อเลย ว่าง ก็เลยมานั่งทำให้คุณนะครับ อ่า อันนี้คือการเซตตำแหน่ง home นะฮะ ตำแหน่ง home ของเข็มทุกเข็มและจานวันที่นะฮะ เพื่อความเที่ยงตรง กรณี ใช้การรับสัญญาณผ่านระบบ วิทยุหรือว่าผ่านจากเสียงโทรศัพท์ที่ปล่อยมาจากแอปนะ เนี่ย เข็มก็จะหมุนวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอืม จริงๆแล้วตัวเครื่อง สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งห้า อะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ ดีนะ รับสัญญาณก็เร็วด้วยการทำงานก็รวดเร็วแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเนี้ยตัวเนี้ย มันมีแค่สองมอเตอร์ คือมอเตอร์เข็มวินาทีนาทีแล้วก็มอเตอร์ไอตัว เข็มชั่วโมงกับจานวันที่อ่ะอืมมันมีแค่เนี้ยมันก็เลยต้องนั่งรอ ในกรณีที่ว่าเป็นเครื่องของ รุ่นอื่นเนาะ อืม มันจะแยกอิสระกันจานวันที่จาน วันที่ก็แยกมอเตอร์ตัวหนึ่งเข็มนาทีเข็มชั่วโมงก็แยกนะฮะ การเซตค่าเนี้ยมันจะเร็วกว่าอันนี้เราต้องนั่งรอมันเลยรอเลยแบบใจเย็นๆนี่การเซตตำแหน่ง home ของเข็มนะครับ ทำไมต้องเซตตัวนี้ ถ้าเกิดเราไม่เซตตัวนี้แล้วเราใช้การตั้งเวลาผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าการรับสัญญาณวิทยุนะ เวลามันก็จะไม่ตรงนะครับและทำให้เรางงได้ว่าเฮ้ยทำไมนาฬิกาเรามันไม่ตรง รวมถึงเข็มวินาทีด้วย วันที่ด้วยทุกอย่างด้วยคือมันจะไม่ตรง นะฮะ แต่ถ้าเราเซตตำแหน่ง home เซตตำแหน่งเข็ม ให้มาอยู่ที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาและจานวันที่อยู่วันที่หนึ่งปุ๊บเนี่ย เวลาเราใช้การตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันหรืออะไรเงี้ยเวลามันก็จะตรงเป๊ะเลยนะ อ่าโอเคนี่ได้ละ ปุ๊บของผมตรงไหม เอ๊ะ อีกหนึ่งรอบ แล้วก็จานวันที่มันจะเหลื่อมๆกับวันที่สามสิบเอ็ดนะนี่คือปกติโอเค ของผมตรงเป๊ะก็เป็นนั้นว่าผมไม่ต้องเซตอะไรนะแต่กรณีเข็มของคุณไม่ตรงนะฮะ คุณสามารถ ดึงมาหนึ่งคลิก นะ เบาๆนะเบาๆหนึ่งคลิก เพื่อตั้ง เข็มวิ ไหนดึงออกมายัง โอเค ดึงออกมายัง เจอหนึ่งคลิก เพื่อตั้งเข็มวินะ เห็นไหม หมุน มันจะหมุนไปทีละหนึ่งวิ นะครับ อันนี้คือตั้งตำแหน่งเข็มวิ แล้วเข็มวินาทีกับเข็มนาทีมันจะอยู่ด้วยกันนะ ฉะนั้นถ้าคุณหมุนไป ครบรอบเนี่ย เห็นไหม เข็มนาทีมันจะเดินด้วย ฉะนั้น ของผมจะให้มันกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมของมันแล้วกัน คือตำแหน่งเซตตำแหน่ง home ให้ถูกต้องนะ ส่วนการปรับเข็มชั่วโมงกับจานวันที่นะครับ ดึงออกมาอีกหนึ่งคลิก เป็นคลิกที่สองนะ แล้วก็หมุนเหมือนกัน หมุนจนกว่าเข็มชั่วโมง จะมาตรงในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะ แล้วก็วันที่หนึ่ง สิบสองนาฬิกา เอ่อ แต่ว่าเป็น เป็นเวลา ยี่สิบสี่ น.เนาะ คือ สามสิบเอ็ด เปลี่ยนเป็นวันที่หนึ่งนะครับ อืม ถ้าไม่งั้นเวลาของคุณเนี่ย เวลาคุณเซต ใช้การตั้งค่าแอปพลิเคชัน มันจะมาเปลี่ยนวันที่ตอนเที่ยงวัน มันจะเซต เอ เอ็ม พี เอ็ม ตรงนั้นนะ อืม ระบบนี้ ก็ไม่ยาก แต่ว่าข้อเสียมันก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็ใช้ดีง่ายๆ ของผมเสร็จแล้วผมก็กดกลับไป ไม่ได้นี่อะไรนะ อันนี้คือตำแหน่งเซตโอเคปกติมาแล้ว กด หนึ่งที นะครับ ตัวนาฬิกามันก็จะทำการ เซตเข็มกลับไปตำแหน่งของเวลาปัจจุบัน ที่ เครื่องมันได้จดจำเอาไว้เนาะ อืม ก็นั่งรอต่อไปเหมือนเดิมครับ เพราะว่า จานวันที่อ่ะ มันจะหมุนไปพร้อมกับเข็มชั่วโมงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง มาผมหมายความว่าวันนี้วันที่อะไรแล้ววันที่สิบป่ะ ผมก็ต้องนั่งรอมันหมุนอยู่เงี้ยหมุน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  โอเคเนาะ อ่า ส่วนเรื่อง การใช้แอปพลิเคชันปรับตั้งนาฬิกาว่ามันจะง่ายกว่า คุณไปหาดาวน์โหลดนะฮะ ชื่อแอปว่า เจ เจ วาย Emulator นะ เจ เจ วาย Emulator เสร็จแล้วก็พอเข้าไปในหน้าแอปคุณก็ เลือกมาที่ความถี่ หกสิบ เฮิรตซ์ กิโลเฮิรตซ์ละกัน มันจะเงียบ จากนั้นก็เร่งเสียงโทรศัพท์ให้ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้เลย แล้วก็เอานาฬิกาไปวางใกล้ๆ กดปุ่มนี้ค้างไว้ เครื่องจะทำการรับสัญญาณ ปรับตั้งนะฮะ ใช้เวลาไม่นานหาที่เงียบๆตั้งวางไว้ ระหว่างที่คุณอาบน้ำก็ได้ คุณก็ กดเซตตั้งไว้ คุณอาบน้ำเสร็จกลับมานาฬิกาก็ตั้งเวลาเสร็จปกติแล้ว เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยาก คนถ้าเล่นระบบนี้ก็ทำความเข้าใจนาฬิกานิดเดียวนะฮะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไร เป็นความสะดวกสบายด้วยซ้ำเพราะว่า วันที่ สามสิบแล้วจะเปลี่ยนเป็นวันที่หนึ่งเนี้ยเราก็ไม่ต้องมานั่งหมุนปรับเวลา วันที่ยี่สิบแปดจะเป็นวันที่หนึ่งเราก็ไม่ต้องมานั่งปรับหมุนเวลาเวลาวันที่ นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดความคลาดเคลื่อนอะไรขึ้นมาเงี้ยคุณต้องการจะตั้งเข็มอะไรคุณก็กดปุ่มนี้ค้างไว้เปิดแอปในโทรศัพท์คุณไปอาบน้ำไปทำธุระตั้งไว้โทรศัพท์ กับนาฬิกาไว้ที่เงียบๆมันก็จะเซตเวลาของมันเองแป๊บเดียว นะฮะ แล้วก็อีกอย่างระบบโซล่าเนี่ยพยายามใส่ให้ ถูกแสงมากๆบ่อยๆครั้งยิ่งดี นะ โอเคนี่มันเซตเสร็จแล้ว อืม นะฮะตอนนี้เซตเสร็จแล้วกลับมาเป็นเวลาที่ว่า เครื่องมันจดจำเวลา ปัจจุบันเอาไว้แต่ของผมน่าจะเคลื่อนแหละเพราะเมื่อกี้หมุนเล่นไปเยอะเดี๋ยวผมก็จะใช้แอปพลิเคชันในการตั้งเวลาอีกทีเนาะ นี่คือเป็นโมดูลสี่หนึ่งห้านะฮะแล้วก็รวมถึงโมดูลสี่หนึ่งศูนย์ก็เหมือนกันสำหรับ Citizen คิว คิว นะแล้วก็ Rekuno ที่ใช้โมดูลนี้เนาะ โอเค ขอบคุณครับ นะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้ยาวๆไปเลยเปิดดูอย่าเบื่อ